นี่หรอคนนี้หรอ ที่จะมาเล่น ฉากอสุภเทิมกับบอส
เฮ้ย
แม่
เฮ้ย
คือจะมาเริ่มกันลูกขึ้นของคนเดียว
เอาจากหล่ะเนาะเอา ถึงบทไล่กันตอนไล่สิพี่โง่แม่ว่าอย่างเนาะเอาไม่ถึงบทซีนก็ต้องซีน
พระเอกหมอลำแต่ละวงอ่ะ เขาสลับเริ่ม หมอลำพระเอกหมอลำที่เป็นเจ้าของวงน่ะสลับเริ่มเบิร์ด
ที่
โด
แล้วงั้นเราก็ต้องมาสบายเริ่มกันในค่ำคืนของพรุ่งนี้แต่ว่าวันนี้เราซ้อมใหญ่กันเอาทักทายพี่น้องเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ลาบทยังว่าไปน้อง
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่โตเกียวมิวสิกนะคะน้องออมแอมด้วยค่ะวันนี้รับบทเป็นนางไอค่ะพี่น้องค่ะ
นางไอที่จะมาไอซ์บเทิมกับพังคีนะครับ บอกเลยว่า เลือกน้องเพราะว่าเราก็อายุเท่าๆไล่ๆกันสมใช่ไหมเกิดปีเดียวกัน
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกัน เขาอยากเกิดปีเดียวกันไม่ได้ที
ได้ค่ะ
เขารับบทเป็น อายุเท่ากันก็ได้นะครับ เอาเป็นไงตื่นเต้นไหมวันนี้มาเยือนโตเกียว
จริงๆต้องบอกว่าตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกเลย
แต่ว่าเธอก็ออกทีวีบ่อยแล้วนี่
อุ้ยมันกัดว่าคือกันด้วยค่ะแม่นค่ะแล้วก็มาเจอพี่ๆโตเกียวมิวสิก เป็นเทื่อแรกเลยค่ะบ่เคยได้มา
มื่อนี้ก็จะคือไทยบาทเนาะแล้ว
ค่ะ
กลัวให้น้องบึ้มๆกันนะ
จริง
โอเคนะครับเจอกัน
อันเข้ายังก่อน
โรงละคร
โรงละคร
คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ฟอดแล้วมาเทแรกได้นี่ปกติน้องๆเขาจะไล่กันอยู่นี่ตลอดแต่ว่ารอบก่อนที่ไปไล่อายุอีกหม่องนึง แต่มื้อนี้มาเข้าในโรงละครของมข
ครั้งแรกของคุณวิเชียร
ตื่นเต้นนะ
คุณวิเชียรมาก
เราพร้อมได้บทพร้อมบทวันนี้รอบนี้มีบทแล้วรอบนี้มีบท
บทให้ด้วยเขียนไว้พร้อมแล้ว
ถ้าติดตามว่าสิเป็นบทเอียงแต่ว่า อัน เอียงกว่าเขาก็ได้ว่าอันนึงนะ
แต่คุณวิเชียรออกกับ อะไรนะออกกับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังกันนะ
แมันบออันที่ชื่อนี่แมันบอ ชื่อนี่บอ
รอติดตามนะครับเข้ากลุ่มเลย
เขากลุ่มเจอกันแน่นอนครับตอนนี้กำลังสิอันซ้อมเพลงโอเคครับ
ซ้อมเพลง
อุ้ยอีหลีตื่นเต้นในหอกับเคิร์นอย่าง
อินฟลูเอนเซอร์
ยังก่อน
อินฟลูเอนเซอร์
อินฟลูเอนเซอร์ คนดังความเดซิออกคู่กันพอรอติดตาม
เนี่ย อะไร
กันเรียนนะ
เป็นยัง
มันจะเป็นข้างหลังเป็นไหน
สิวข่อยเดินนี่ผมเป็นสิวมันตุ้มเขียงมัน
ใช้ตีปาก คำยาวไหน
ไป ไว้หนวด
ใจ แน่ แพงบ่เลย มาพี่คิว 1 2 3
โอ้เก็บเรื่องสูงอย่างนั้น
สวัสดีหลายๆครับพี่น้อง ป้องฝ่ายสุขุมทุกคน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากไว้เด้อกลุ่มปิด
มากินน้ำเหมือนเลี้ยง
จักหน่อยจักไหน
เท้าไปเอาไม่ ไปเนี่ย
นี่บอด โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณกล้องมาอยู่ครับ
กินก่อนก็อย่างหนึ่ง
ก็เอายังมาฝากเขา
ฮะ
เอายังมาฝากเขา
ฝากไผ่
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวเสีย
ก็เอาผลิตภัณฑ์
เดี๋ยวเย็นๆกินหัวควันยิ้มๆวัน เขามีความสุขมันเนี่ย
ยูรีเป็นยังไงเมื่อคืนนี่
คืนนี้ก็ม่วนครับผมแต่ว่าก็ตกใจนะครับ
คนหนาหน้าได้เปิดตัวแป้นมาตรงนี้ หนาจ่อยมันแล้วแบบนี้
พอเห็นอีหลีแล้วก็ บ่คาดคิดนะครับผมว่าไอเพิ่นสีแต่งจังสั้นนะครับผม
จังในจังสั่นหมายความว่าไง
ก็
ก็คิดว่าฝันมาสิมา
แม่น่ะ แต่งเป็นเพชรน้ำตุนนะครับผมแต่ว่าสิมีอยู่ผู้นึงผมใส่สูทแดงๆเนาะ
มึงว่ากันมากูว่า
เขาแต่งไหนสวย
แต่งเอง
ไม่เคยจำมาได้
เออใช่กันจำที่ว่าไหนตัวไหน
บ่
ง่อยใส่ผมยาวของวันเสาร์ปาปาลาซี
อันแน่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 นซี่เนี่ย กินรถอย่างยังกินรถจะไป
ของหวานกันมา ของหวาน บอลจะถูกเด้อ อะไรลูก บอกว่า
กินเขาคือกันจ้าเสียแถวน้ำกันครับผม โฮสโตเกียวเริ่มต้นดื่มเท่าไหร่ลูก
โฮสโตเกียวเริ่มต้นที่ดื่ม
250ครับ
20 บาท
เพื่อนพากันกินอ่างเนาะ ตอนนี้พักกินเข่านะครับผมก็โน้ตสีซ้อมละครนะครับผมแล้วก็ซ้อมเพลงคุมปิดกับ EP 45นะครับผมอย่าลืมรอติดตามนะครับผม129 บาทครับ
นั่งมึง ก็เพิ่มก็ถึงพันเดียวปิดกันเนี่ย
ครับ
จะคนไหน
มันสามแล้ว
วันละเด้อลูกกินนั้นจะละนี่แหละครับผมจะลา ข้าวนะครับผม
มาเลยครับ มาเลยครับ มาเลยครับ
กินเลย
กินเสร็จแล้วเข้าไปข้างในเนอะ
ขายบัตร ขายบัตร ขายบัตร
กิน กิน
นั่งบ่นั่งกันเลย
ซื้อบัตรเด้อพี่น้อง นี่ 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 ซื้อบัตร EP 45 ครับ รับรอง อร่อยแน่
เดือนสามออกใหม่
มีทุเรียนนี่
แอดมินช่วยดูหน่อยนะครับ
ครับผม
โอเคครับ ต้องได้ทุกคนเด้อ แอดมินเด้อ ให้ตกค้างเด้อ
ทุเรียนอยากกินเยอะๆ เพิ่มเนื้อ
นะครับ น้องมาครับ
ว่าเป็นยังไง เอาทุเรียนมาอ้างแม่อีกแล้ว
หอมหอม หวานหวาน มันมันละมุนลิ้นครับ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากกินทุเรียนจังซี่ ให้แนะนำซื้อบัตรครับ
หนึ่ง สอง สาม
นี่ เอา
บ่เป็นอะไรคือ
ผมแต่ว่าทุเรียนก็ได้กินไก่ทอดอยู่ครับ เพราะว่ากินอยู่ สกายใจ <laughs> นามสกุลผมใจดีเด้
ถ้ามันคนเดียวก็เป็นลีน
ฮะ แม่น
คนใดคนเดียว
แล้วจะไปเด็กก็ไปเหรอ
ใช่ยังไง
อันนี้เนี่ย
ขาแดงนั่นไงบอก
เอาฟังคุณเองก่อน โอเคครับ เอาตำรวจทั้งหมด
สกายกินเยอะ ยูริกินน้อยๆ ได้ครับผม
มาทั้งแล้ว
รถฉันสั่งห้างเขาบอก
ได้ครับ ได้ครับท่านครับ
ห้างไม่เดี๋ยวถึงมาก
กัน
มียังน้องตอนเดียว
แม่น แต่ว่าตอนเดียวนี่ใหญ่กว่าไอ้กัน ใหญ่กว่าผู้ไอ้เมืองเหมือนได้ไง
แค่ครับ
ก็อยู่แล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวนะครับ
ไป ไปไปไปแล้ว
ไปแล้วเร็ว
มา มันอย่างไร เข้าไปทางในก่อน มา มา